พวกเรานะครับแก๊งฮะโหลโบ๋นี้โก๋เองนะครับ เนื่องจากในวันนี้นะครับ มีเศษของดาวหางฮัลเลย์ตกนะครับ พวกเราแก๊งฮะโหลโบ อยากมีเพลงมอบให้พวกคุณทุกคนในวันนี้นะครับ ถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังครับ
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเธอ คงไม่มีคุณค่าอีกแล้วถูกมันแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินจากนี้ไม่ไหวไปนับวัน นาฬิกาไม่ไหวผมขอนับนาที